สวัสดีค่ะ พันธิพรวงจันทร์เพนเสียงจากดวงดาวในตอนนี้ เราจะคุยกันเรื่อง กินตามราศีนะคะ คราวนี้เราจะคุยกันส่วนของราศีพฤษภ คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 21 เมษายน ถึง 20 พฤษภาคม ชาวราศีพฤษภเป็นคนที่ชอบความมั่นคง ชอบสะสมสิ่งของที่มีค่านะคะ โดยเฉพาะพวกทรัพย์สิน มีความอึดอดทนเป็นเยี่ยม ราศีนี้มักชอบกินอาหาร และชอบทำอาหารนะคะ เพราะว่านัยยะของราศีนี้เป็นราศีแห่งการบริโภคตามความหมายทางโหราศาสตร์นะคะ ชอบกินจุ๊บกินจิ๊บอย่างเงี้ยค่ะ ชอบกินอาหารบ่อยๆ ทั้งอาหารคาวอาหารหวาน แถมยังชอบกักตุนอาหารไว้กินเป็นเสบียงอีกด้วยนะคะ จึงเป็นเหตุให้ชาวราศีพฤษภมักจะอ้วนง่าย ชอบอาหารแนวพื้นๆติดดิน อาหารบ้านๆอย่างเงี้ยค่ะ เช่นอาหารรสเข็น เป็นคนกินง่าย อยู่ง่าย ชอบกินอาหารที่อร่อย รสชาติดีนะคะ แต่ละมื้อจะต้องมีอาหารที่ครบเครื่องก็ยิ่งจะดีเลยนะคะ ทั้งคาวทั้งหวาน ขนมขบเคี้ยวนี่ก็ชอบนะคะ อาหารกล่องแช่แข็งก็ยิ่งดีไม่น้อยสำหรับชาวราศีพฤษภที่มักจะมีติดบ้านเอาไว้ หิวเมื่อไหร่ก็จะหยิบออกมาได้ทันทีนะคะ ดังนั้นหากพฤติกรรมมีการปรับเปลี่ยนก็จะทำให้ชาวราศีพฤษภนะคะ มีสุขภาพที่ดี จะต้องควบคุมอาหารการกินในแนวที่ชอบนะคะ ให้เหมาะสม เพราะอาหารส่วนใหญ่ก็จะมีแป้งและมีไขมันสูง เมื่อเลือกกินอาหารตามใจชอบและกินบ่อยๆ ในแต่ละมื้ออาหารก็ต้องรู้จักพยายามควบคุมใจนะคะ มีวินัยในการกินออกกำลังกาย เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์จริงๆนะคะ ราศีพฤษภค่อนข้างจะดื้อรั้น ตามลักษณะนิสัยของชาวราศีพฤษภนะคะ ชอบจะตามใจปากตัวเอง ดังนั้นลองหักห้ามใจกันดีไหมคะ ลองเปลี่ยนแนวความคิด เลือกกินอาหารที่ดี อาหารที่มีประโยชน์ หากหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ก็ควรจะเลือกกินผักแล้วก็ผลไม้อบแห้ง แทนขนมขบเคี้ยวนะคะ อันนี้เป็นหลักทางฟู้ดไซสอนมานะคะ เพิ่มการออกกำลังกายให้มากขึ้น แล้วก็หมั่นตรวจสุขภาพร่างกายทุกๆปีนะคะ เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชาวราศีพฤษภคะ ได้แง่คิดดีๆ เกี่ยวกับการกินตามราศีจะทำให้ทุกท่านมีความสุขกับการกินนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรง ดำเนินชีวิตสอดคล้องไปตามวัฏจักรแห่งดวงดาวนะคะ สำหรับตอนนี้สวัสดีนะคะ
หาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อพันธิพรวงจันเพนสะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ